เออโอเคล่ะเด็กๆวันนี้ครูจะมาสอน ไม่ทำหาได้เลย เย้ ฮู ฮุล่า ครูกันครูซาร่าครูดูครูดุยสอนอะไรเด็กวะนั่นนะนี่นางแบบหือขอเครื่องสำอางใหญ่สิจะเอาไปแกล้งผู้ชายน่ะเออ แล้วเธอจะเอาแบบไหนล่ะนี่แบบไหนดีล่ะแดงกุหลาบที่โป๊ะหน้าวิกปลอมชมพูอ่อนเสื้อเชิ้ตแดงเลือดหมูเสื้อเจ้าบลาบลาจ้าเจ้าแม่เครื่องสำอางเออแล้วเธออยากมาร่วมวงกับเราไหมล่ะ <laughs> แน่นอนจ้า นี่ นี่โพนี่ขอยืมสีหน่อยสิ แต่งหน้าน่าจะดีกว่านะ <laughs> เออน่า น่ากลัว ผ่านไปสองนาที โอ้ยขัดจนน้ำตาไหล <laughs> กักสวยมากเลย กันขำคิกคิก
นี่ไปเอาชุดมาจากไหนเนี่ย
แชะ โอ้ยเล่นทุเรียนไป ไปไหนกันล่ะเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยขอเชิญพบทุเรียนที่ใส่ได้กว่าเดิม น่ารักชิบหายเลย
กูสัญญา กูจะเผาบ้านพวกมึง
โอ้ทุเรียน